เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของชีวิต เป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตครูให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม ด้วยหลักคิดที่ว่า ครูดีคนดีสังคมดี ในปีการศึกษา 2566 นี้ เรามีอาจารย์ประจำหลักสูตรที่รับผิดชอบดูแลในส่วนการจัดการศึกษาประกอบด้วย 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อาเดช อุปนันท์ ประธานหลักสูตรสาขาวิชาสังคมศึกษา 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประเด่น แบนปิง อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา 3. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชา ศรีสอนใจ อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา 4. อาจารย์สุบิน วานันตา อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา 5. อาจารย์วุฒิพัฒน์ มูลศรี อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา และ 6. อาจารย์ประภัสสร ชัยชนะใหญ่ อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา นอกจากการจัดการศึกษาภาคทฤษฎีในชั้นเรียนแล้ว พวกเราได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา เป็นระยะเวลาหนึ่งภาคการศึกษา ด้วยการประมวลผลการเรียนรู้ในแต่ละวิชาในหลักสูตร มาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้วยเทคนิคและวิทยาการจัดการเรียนรู้ร่วมสมัย ภายใต้แนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อตอบโจทย์และสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ตลอดระยะที่ผ่านมาในบริบทของโรงเรียน พวกเราได้เรียนรู้ในการฝึกปฏิบัติการสอน และฝึกปฏิบัติวิชาชีพ เสมือนการเป็นครู ซึ่งถือเป็นการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะ ประสบการณ์ และความเชื่อมั่นให้กับนิสิตทุกคน เป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญ ก่อนจะก้าวเข้าสู่เส้นทางสายครูวิชาชีพอย่างเต็มตัว นอกเหนือจากการได้มาซึ่งปริญญาบัตรอันทรงเกียรติหลังจากจบการศึกษาแล้ว เป้าหมายสำคัญของพวกเราคือ การมุ่งที่จะเปลี่ยนแปลง และยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนให้เป็นไปตามกรอบ และมาตรฐานการศึกษาของชาติ ด้วยเทคนิคและวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ร่วมสมัย เหมาะสมกับวัยผู้เรียน เน้นการเรียนรู้ที่ให้เกิดสมรรถนะ ภายใต้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยแนวคิด วิถีครูผู้เปลี่ยนแปลง ช่วงระยะเวลาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษานั้น นอกจากจะมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว พวกเรายังได้มีการออกแบบ และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นการเสริมทักษะความสามารถ สมรรถนะ พัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้และทักษะการดำรงชีวิต ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ได้อย่างสันติสุข โดยรูปแบบและการจัดกิจกรรมตามความพร้อม และอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ของสถานศึกษา อาทิเช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมกีฬาสีเชื่อมความสัมพันธ์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานศึกษา กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมที่มีส่วนร่วมในชุมชน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางอาชีพ กิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระเป็นต้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกกิจกรรมล้วนแต่เป็นการบูรณาการ การเรียนรู้ทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ และทักษะสังคมของผู้เรียน ร่วมกับสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในระดับชั้น และในระดับสถานศึกษาอย่างสมดุล ฉะนั้นบทบาทของความเป็นครูในระหว่างฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในสถานศึกษาไม่เพียงแต่ให้พวกเราได้แสดงบทบาทเฉพาะเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกให้พวกเราได้แสดงทักษะ ความรู้ ความสามารถ ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมา ผ่านสถานการณ์จริงตามกระบวนการและขั้นตอนอย่างรอบด้าน และมีส่วนสำคัญในการส่งต่อความรู้สู่ผู้เรียนโดยตรง ในที่นี้จึงขอนำเสนอผลงานการออกแบบและการจัดการเรียนรู้ที่น่าประทับใจของเพื่อนนิสิตในแต่ละบริบท แต่ละสถานศึกษา เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าพวกเรามีความตั้งใจและพยายามอย่างยิ่ง ที่จะปลูกสร้างเมล็ดพันธุ์การเรียนรู้ ซึ่งหมายถึงศิษย์ทุกคนให้เติบใหญ่ในสังคมกว้าง อย่างเข้มแข็งและมีความสุข อีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนและเติมเต็มวิถีวิธีการจัดการเรียนรู้ การทำงานของเพื่อนครูในแต่ละสถาบันนำไปสู่การเรียนรู้สังคมการศึกษาที่แสดงออกถึงความเป็นครูมืออาชีพ และในขณะเดียวกันช่วงระยะเวลาที่พวกเราได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในสถานศึกษา พวกเรามีความสุขและอบอุ่นใจอย่างยิ่ง ที่ได้รับความเมตตาช่วยเหลือ แนะนำและดูแลจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและครูพี่เลี้ยง ที่สำคัญคือได้มอบหมายให้พวกเราได้เป็นผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมวิชาการ และงานสร้างสรรค์ต่างๆ มากมาย ร่วมกับทางโรงเรียนทำให้เกิดประสบการณ์ที่มีคุณค่า และหลายท่านยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติไว้ให้แก่ทางโรงเรียน อาทิเช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมภาคเหนือครั้งที่ 71 ที่ผ่านมา ครูดี คนดี สังคมดี พวกเราได้ตระหนักและได้สร้างคุณค่าของความเป็นครู มีจิตอาสา พัฒนาตนเอง สังคม และส่วนรวม ประสบการณ์การเรียนรู้สู่สังคม เติมเต็มพัฒนาส่งเสริมทักษะ และประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติการสอน พร้อมนี้ยังเป็นการสร้างความสามัคคีในการทำงาน อาทิเช่น จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำไปสู่คำพูดที่ว่า ครูดี คนดี สังคมดี ทั้งนี้ในส่วนของโครงการและกิจกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ในสถานศึกษา ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมการเรียนรู้ ผ่านผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรและนักเรียนในสถานศึกษา ที่ทางมหาวิทยาลัย เป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ ให้นิสิตมีส่วนร่วม ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยช่วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ ในโรงเรียนบ้านวังหลวง อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่าย ของการมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะการนำไปใช้ รู้จักแบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม ส่งเสริมให้นักเรียนเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ดีขึ้น การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ที่ได้ฝึกปฏิบัติการสอน และได้ช่วยเหลือสังคม มีส่วนในการช่วยเหลือและปฏิบัติงานด้านบริการสังคมจริง รวมไปถึงการปฏิบัติทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อเป็นการสร้างสังคมดี และการปฏิบัติตนที่เหมาะสม ในการปฏิบัติการสอนของสถานศึกษาของนิสิตแต่ละท่าน ต่างก็มีการแสดงศักยภาพของตนเอง ในการศึกษาสังคมแห่งการเรียนรู้ ในระหว่างที่ได้ฝึกปฏิบัติวิชาชีพครู ในสถานศึกษานั้น และการปฏิบัติตนในรั้วมหาวิทยาลัย กับการให้บริการสังคมที่ช่วยเหลือ รับผิดชอบในบทบาทและหน้าที่ของนิสิตกับการเป็นครูที่ดี เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของครูดีคนดีสังคมดี ทั้งหมดนี้ที่ว่าด้วย ครูดี คนดี สังคมดี เป็นการตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นครูอย่างแท้จริง ครูไม่ใช่ผู้ที่สอนหนังสือ แต่ยังเป็นผู้ที่สร้างคน สร้างสังคม และสร้างอนาคตทำให้รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีพที่ยิ่งใหญ่นี้ และความตั้งใจที่จะเป็นครูที่ดีทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ เพื่อกลายเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และช่วยสร้างสังคมที่ดีขึ้นต่อไป สังคมศึกษา ศึกษาสังคม เป็นแนวทางการเรียนรู้ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายนอกมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างที่ศึกษาที่ผ่านมา ในรั้ววิทยาลัยสงฆ์ลำพูน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไม่ได้แค่มองเห็นเพียงแค่กรอบของการเรียนรู้ ในพื้นที่ห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้น เพื่อเป็นการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านประสบการณ์จริง ทั้งที่เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมนิสิตล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อนิสิตทุกๆท่าน และในทุกๆกิจกรรม เป็นการศึกษาและเป็นแนวทางการศึกษาในการเรียนรู้ มองเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ ผ่านสังคมแห่งการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วม พัฒนาตนเองตลอดเวลา ตลอดการอยู่ร่วมกัน และการพัฒนาสังคมให้เป็นสังคมศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สังคมศึกษาเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ และการเรียนรู้นอกสถานที่ ตามที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดตามกระบวนการเรียนรู้ ที่ระบุในหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษา อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การเข้าร่วมสัมมนาวิชาการ ทั้งในและนอกสถานศึกษา และการให้นิสิตได้แสดงบทบาทการเป็นผู้นำ โดยการจัดกิจกรรมการสัมมนาเชิงวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาตนเองของนิสิตให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วม ในการเป็นตัวแทนในการนำเสนองานของนิสิต เพื่อสร้างสมประสบการณ์ให้นิสิตได้แสดงถึงศักยภาพการเรียนรู้ของตนเอง ตลอดจนสามารถเรียนรู้และเข้าใจต่อการศึกษาสังคม และสังคมศึกษา ผ่านประสบการณ์จริง เปิดโลกทัศน์ในรูปแบบต่างๆ เปิดกว้างและยอมรับสิ่งใหม่ๆ ในการพัฒนาในการเป็นครูมืออาชีพ และนำพานักเรียนไปสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ดังประโยคที่ว่า เกิดเป็นครูผู้พายเรือเพื่อส่งศิษย์ ต้องมีจิตวิญญาณอันสูงส่ง จรรยาบรรณมีไว้ให้ซื่อตรง ต้องดำรงตั้งมั่นไม่สั่นคลอน